oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไปต่อกันอีกหนึ่งครอบครัวเลยก็ละกันคุณผู้ชม ครอบครัวนี้จริงๆเขาก็อบอุ่นมากเลยแล้วก็อยู่กันมาแบบนี้ตั๊ก
อืม
บงกชเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยนะคะ อยู่กันมาเป็น 10 ปีแล้วนะ
ใช
นี่ล่าสุดนะคุณผู้ชมมีวันพิเศษนะคะ
่
ครบรอบ 10 ปีใช่ไหมก็ได้เซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
เป็นดอกไม้ช่อโตแล้วก็การ์ดน่ารักน่ารักจากคุณสามีนี่ดอกโอ้โหดอกไม้ช่อโตของจริงจ้า
โอ้ ย จัดโอไม่ได้ช่อเดียวด้วยมาเต็มมากเลยนะฮะอาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าครับเพราะว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ก็เลยทำให้ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาเพื่ออ่อยพี่ตั๊กบอกว่าถึงขนาดอ่อยแบบโจ่งแจ้งกันเลยทีเดียวพี่ตั๊กนะฮะก็เลยสวมวิญญาณครับการเป็นภรรยาหลวงฮะประกาศกลางสื่อเลยครับบอกว่าผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาอ่อยสามีเธอฉันเนี่ยรู้หมดนะจ๊ะเพราะว่าฉันกับสามีเนี่ยไม่เคยมีอะไรปิดบังกันเลยนะจ๊ะ
ใช่ อ๋อ
จะทำอะไรก็นึกถึงศีลธรรมบ้างหมายถึงผู้หญิงนะ อย่าทำเลยหนึ่งมันบาปด้วยเนาะศีลธรรมมันไม่มีสองก็ควรจะไปหาคนอื่นที่เขาไม่มีลูกมีเมีย คุณบุญชัยเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงเข้าหาเยอะมาก เยอะมากๆ แล้วเราก็จะต้องอดทนในเรื่องของความเข้าใจมากๆว่า เดี๋ยวจะมาติดต่องานติดต่อธุรกิจ บางทีก็คุยกันปกติ ไม่ต้องขอไลน์ก็ได้ จริงๆก็เขาก็รู้แหละว่าคุณบุญชัยก็แต่งงานมีลูกแล้วเขาก็ไม่ควรมายุ่งเขาก็บอกเราบางทีเขาก็รู้ว่าใครมาอ่อยเขาเนาะเขาก็มาบอกตาตาก็แบบโทรไปคุยอะไรอย่างงี้ก็บอกว่าอย่ามายุ่ง อย่ามาอ่อย คุณบุญชัยไม่ชอบเขาบอกตาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นใครที่แอบคุยอยู่ ใครที่แอบจะเข้ามาดิฉันรู้หมดเลยค่ะทำแบบนี้มันเสียเวลา อย่ามาทำเลย มันไม่ดีหรอก
ทำแบบนี้มันเสียเวลา
เขา เตือนดีๆนะไม่ได้มีอารมณ์แบบเกลียดหรือแค้นหรืออะไรเลยนะเขาก็แค่พูดว่ามันผิดศีลธรรม
โอ้ดีนะ ใช่ ครับ
หยุดทำเถอะนะคะแต่คุณผู้ชมหลังจากที่สัมภาษณ์นี้ออกมาปั๊บมีดราม่าคอมเมนต์ตามเข้ามาทันทีนะคะเขาคอมเมนต์อย่างนี้ว่าพี่ตั๊กเองก็เป็นภรรยาน้อยของเจ้าสัวนะ
แรง
แรงมากแล้วคุณตั๊กทำไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมก็คือโพสต์ภาพทะเบียนสมรสไปเลยจ้ะ
นี่
บอกอย่างนี้เลยว่า ทั้งคู่นี่คือเป็นแต่งงานกันแบบถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะแล้วที่สำคัญก็บอกด้วยว่าคุณสามีเป็นคนบอกให้โพสต์เองจ้ะเผื่อหลายคนยังไม่ทราบ
ใช่ คือหลายคนอาจจะไม่ทราบเห็นกันชัดๆไปเลยนะครับเพราะว่าการมีทะเบียนสมรสเนี่ยถือว่าเป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
ยืนหนึ่งครับอย่าเอาแบบว่าดูละครดงดอกไม้แล้วจะมาเรียนแบบอย่าดีกว่า
อย่าทำเลยดงดอกไม้นี่หลายคนเหลือเกินนะคะแต่คุณผู้ชมนี่แหละเพราะฉะนั้นนะคะคุณตั๊กพูดแล้วพี่ตั๊กพูดแล้วว่าเข้ามานี่รู้หมดเพราะว่าคุณสามีไม่เคยมีอะไรปิดบังดิฉันเลยมันเลิศตรงนี้
<laughs> นะฮะ ใช่ ดีมากๆครับอ่ะเพราะนั้นใครที่กำลังคิดทำอะไรอยู่อย่าทำนะครับมันผิดศีลธรรมมันไม่ดีนะฮะ
ค่ะ